คือเจ็บหน่อย
แป๊บนึงนะจ๊ะ
อ๋อได้ครับได้เลย
มันเข้ายัง
โอเคอ่ะโอเคอ่ะโอ้ทีนี้ ฝากหน่อยเนาะสำหรับงานดีๆอะไรอย่างนี้
ครับก็ฝาก Tatler Best Asia ด้วยนะครับวันนี้
เลย
Tatler Tatler Best Asia วันนี้ Tatler Best Award นะครับก็ไปเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่จัดที่ไทยนะครับ ก็ขอบคุณต้องขอบคุณ Tatler มากครับ ที่สนับสนุนอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจกับพี่ๆที่ได้รางวัลไปทุกคนด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆก็ก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้จริงๆครับ
นะ
ไปนะ อ่ะดูขอเริ่มเริ่มเข้าซีรีส์ก่อนตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้นหลายคนแบบอ่า
อ่าใช่
ยังไงดูไปจิกหมอนไปเธออ่ะ
คือมันมันค่อนข้างที่จะ มันเข้มข้นมากตามสไตล์ละครช่องวันเลยครับ เพราะว่า พี่หนึ่งเองอ่ะก็เป็นคนที่เขียนละครพวกนี้เข้มข้นแล้วคือมันเดาไม่ได้ ผมชอบมากความที่แบบเดาไม่ได้ เพราะ มันเดาไม่ได้จริงๆว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรเข้ามายุ่งเหยิงอีกแค่หนึ่ง อี พี อ่ะคือชั่วโมงเดียวนี้ไม่พอ
เออคือบทบาทแต่คนมองว่าบทบาทรอบเนี้ยเราทั้งคู่อ่ะ มันดูแบบ เปลี่ยนจากก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างที่หลายคนแบบ feedback กลับมาได้ว่าโอ้โห แซ่บอ่ะ
ผมอ่ะดีใจมากที่แบบว่า อ่าในในด้านของในด้านของในในตึกละกันคือแบบอย่างออฟโรดเองเนี่ยคือเขาทุ่มเทมากเราก็ทุ่มเทมาก ก็ต่างคนแบบช่วงช่วงเนี้ยโหมงานหนักมากแต่ว่า ผลที่มันออกมามันคนมันอินไปกับตัวละคร แฟนคลับเขาทะเลาะกันว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้เฮ้ยคุณทำแบบนี้แบบนี้เราก็เลย แสดงว่าอินนะ
เออ
ถ้ารักกันถ้าเกลียดกันแสดงว่าอินแหละ
ถือว่าเป็นการกลับมาที่ทั้งคู่ก็แบบพอใจกับ feedback ที่หลายๆคนรอคอยเหมือนกันเนาะ
มันยังตอบไม่ได้มันยังเหลืออีกหก อี พีพี่แต่แค่สี่
อ่า
อี พี นี่ก็คือแบบ
หมอนขาดแล้วเธอ
น้ำไหลไฟดับแล้วพี่มันเดือดมาก
เห็นไหมแสดงว่าต้องห้ามพลาดทุกตอนถูกไหมเพราะว่าจะมีความแล้ว เพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อย
ใช่ มันห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียวครับ ต้องไปดูด้วย ไม่ว่าจะเป็น uncut หรือว่า full cut หรือว่าจะเป็นช่วง cut ก็ได้
ขนาดยังไม่ได้ถึงครึ่งทางนะ
ใช้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมันยังเดือดขนาดนี้พี่
ภาพตอนที่เราแสดงกับภาพที่ตัดออกมา มันแบบมีความแบบแตกต่างกันหรือมันว้าว
มันแตกต่างครับ คือความเป็น อ่าเราหวังเราหวังละครช่องด้วยครับเราหวังแอปเปิลด้วย คือเขาตัดสนุกมากเร็วมาก
อ่ะ
ชุบฉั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 บอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเข้าใจนะดูแล้วไม่เบื่อเลย
อ่ะ
ดูไปรีดผ้าไปไม่ได้เลยต้องนั่งดูเนี่ยเพราะเดี๋ยวแบบ
ปรับภาพให้
ๆเพราะจะ
คุณห้ามพลาดนะครับใช่
เพราะฉะนั้นต้องห้ามทำอะไรให้ใจจ่อดูอย่างเดียว
ต้องดูอย่างเดียวถ้าคุณหลับตาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณหลุดและหลุดแน่นอน
พลาดแล้ว เออ อ่ะมีอะไรอีกไหม
อ่ะทีนี้มันมีเรื่องแบบ เอ็น ซี ละอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบโหมันก็แซ่บอยู่นะ
ยังยังยังไม่ถึงครับ
เออแต่มันก็มันก็มีมาแล้วอ่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง นิดเดียว
เออ
นิดเดียวแค่จุ๊บกัน
อีกหกอีกหกอีกหก อี พี ที่เหลือล่ะ
โอ้อีกหก อี พี ก็ก็ไปตามตัวละครต้องรอลุ้นไปด้วยกันครับมันก็เป็นไปตามสมเหตุความสมเหตุสมผลของทันกับพีม
เออ อ่าก็คือตามบทบาทของตัวละครเนาะ
อ่า ใช่
ทีนี้พี่ขอนิดนึงนะโอ้โหว่าล่าสุดมันแบบปูวินอะเนาะก็ออกมาโพสต์ว่า เอ่อ เอ็น ซี อ่ะบางทีแบบว่าอยากให้แบบแฟนคลับคาดหวังมากเกินไปเพราะบางทีศิลปินอาจจะกดดันตรงเรื่องตรงนี้เนี่ยไม่เห็นแล้วแหละ
ผมเห็นแล้วแล้วผมว่ามันมันก็จริงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ็น ซี อะครับมันมันคือซีนหนึ่งในในในซีรีส์อะครับมันคือการเล่าเรื่องราวอ่ะเราไม่รู้ว่าทำไมถึงทำไมถึงไปให้น้ำหนักกับมันขนาดนั้น มันอาจจะเป็นช่วงที่ช่วงของแสดง love หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ แต่ว่ามันคือมันคือเสี้ยวเดียวเองอ่ะในฐานะนักแสดงเรารู้สึกว่าอุ๊ยถ้าคนมาโฟกัสแต่ฉาก เอ็น ซี มันก็มันมันถามว่ามันถามว่าชื่นชมก็ดีไหมก็ดี แต่ว่ามันก็มีในส่วนอื่นๆของ part ไม่ว่าเราว่าในฐานะนักแสดงนะ มันมีทั้ง part ของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์น้ำเสียงต่างๆ ยังมีอีกหลายซีนเลยซีนดีใจเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราว่าถ้าดูไปเรื่อยๆแล้วแบบไม่คาดหวังอะบางทีอะมันจะสนุกมาก
แต่ตรงพวกเราก็ตั้งใจถ่ายทอดอยู่แล้วกับฉากพวกนี้อยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ เพราะว่าผมว่าผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนนะครับมีขอบเขตในการแสดงมีขอบเขตเรื่องเรื่องคนเราต่างคนเราต่างคนต่างมุมมองความรู้สึกไม่เหมือนกัน บางคนรู้สึกว่าอยู่ในตัวละครแล้วอาจจะทำมากกว่าชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นพอเรา out of character แล้วอะครับ
ครับ
มันจะมีความรู้สึกมันอาจจะทำให้รู้สึกกดดันได้ถ้าสมมติว่าเอ้ยมันเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือ
แต่ว่าส แต่ว่าสบายใจขึ้นเพราะว่าตัวนักแสดงเองไม่กดดันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ผมอันนี้อันนี้เป็นเรื่องแบบว่า individual เลยแล้วแต่คนเลยเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยทำงานร่วมกับคนอื่นว่ามันกดดันไหมแต่ว่าส่วนตัวของเราอะครับเราก็เราก็ฟรีเราไม่ได้เราไม่ได้เราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่านี่คือซีนที่มันสำคัญ
อ๋อ
เรารู้สึกว่าทุกทุกน้ำหนักอะครับทุกที่เขาถูกเลือกมาเพื่อที่จะถ่ายมันสำคัญกันหมดอยู่
ก็คืออันเนี้ยคืออยากอยากให้เขาเรียกว่าอยากให้ อยากให้เห็นใจทั้งนักแสดงและศิลปิน คืออยากกดดันกันไป
ใช่เพราะว่า เราเรียกเราเรียกนักแสดงว่านักแสดงอะเราเรียกศิลปินว่าศิลปินแล้วเขาทำผลงานออกมามันคือการสร้างงาน
เออ
art ขึ้นมาอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสแต่การการมี love scene การมี เอ็น ซี อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอดในมุมอื่นมันก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยได้ได้เห็นในมุมนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าคนคาดหวังกันไปเยอะเพราะว่าเพราะว่าแบบด้วยความที่เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่าของผมไม่ค่อยนะแฟนคลับอะคือมีก็ฟินแต่ว่าไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวมีอีกนิดนึงหลายคนขุดแบบว่า เอ้ย เราขุดโดนขุดภาพเก่าอะไรเงี้ย ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแล้วเราก็โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยน่ารักคือผมอะผมเป็นคนแบบแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ซีเรียสเรื่องหน้าตาคือเราเป็นเด็กอ้วนมากที่แบบมีสิวแล้วก็แบบ
เออ
ฟันใหญ่ฟันเก๊อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่มีความคิดเราไม่ได้มั่นใจในตัวเองด้วยนะเราก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องมารักษาภาพลักษณ์ตั้งแต่เด็กแต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มดูแลตัวเองขึ้นมาขนาดเป็นพระเอกผมยังคิดเลยว่าผมไม่มีวันได้เป็นพระเอกหรอกเพราะว่า
อ๋อ
หน้าตาเราไม่ได้ตรงแบบว่า beauty standard อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แค่เรา
เออ
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยวันนี้เราดูดีได้แล้วเรารู้สึกว่าเราจะดูดีได้เรื่อยๆ
จะ
คือไม่ได้อยากเป็นดูดีตามตามแบบที่ใครชอบนะแต่ว่าณวันนี้วันที่เรามั่นใจแล้วอะเราอยากถ้ามีคนขุดขึ้นมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีวันที่เราไม่มั่นใจเหมือนกัน
จะมีรูปไหนพีคๆอีกไหมครับหรือว่ามีความน่ารักของเรา
ผมว่ามัน มันเป็นช่วงเวลา
อ่า
ผมไม่อายเลยนะผมไม่ไม่อยากจะลบช่วงเวลาไหนทิ้งไปเลย
เออ
มันคือช่วงเวลาที่ผมแบบไม่ห่วงหน้าตาที่สุด
อ่า
มันเละมันลุยมันสนุกแล้วนั่นมันคือความทรงจำ
มันคือวิวัฒนาการ
แล้วมันคือวิวัฒนาการทุกคน Hall of Fame ครับ
ให้มองเราเป็นแบบ
เออ
role model ไหมเพราะแบบว่ากว่าจะมาได้เป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มาถึงจุดนี้
เขาบอกว่าเกิดมาชาตินี้ชีวิตเดียวโครงเดียวครับ มันอยู่แค่โครงครับแต่ภายนอกเราจะเป็นยังไงก็ได้
ว่ามีปะเนี่ย เออ
ถูกไหมครับถ้าเราสามารถมีหีบบรรจุเราอยากจะเปลี่ยนยังไงก็ได้มันมันสมัยนี้แล้วครับ
อ่า
แต่ว่าผมก็เห็นใช่ไหมที่ไปหลายคนขุดรูปน่ารักน่ารักสมัยวัยเด็กมาอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักค่ะแต่หน้าเก่าผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่
อ่
เออ
ว่าหมายถึงว่าคือเราสมัยนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้
า เออ
เรื่องการทำแบบนั้น
ไงเรา หน้าเราก็จะเราก็แบบไม่มีความเก๊กไม่มีความอะไรอะไรอย่างงี้
เออ
ตามวัยตามเจน่
ใช
อ่ะทีนี้
แต่นั้นก็เป็นรุ่นพี่ที่หล่อที่สุดในโรงเรียนนะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นเออ
เอ้ยแล้วจริงไหมจริงไหมที่เขาพูดถึงคอมเมนต์กันว่าเราเป็นรุ่นพี่หล่อสุดในโรงเรียน
เออ
ไม่จริงผมว่าผมว่าเราผมว่าด้วยความที่ผมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้า อ๋อ
ร้องเพลงมันก็เลยแบบ
เรามีความสามารถคนก็
ก็เลย
เอ
จับตามอง
กรีดช่วงนั้น
อแบบมีวงดนตรีอะไร
แต่ก็หล่อขึ้นนะ
หล่อขึ้นช่วงอยู่แล้วครับ
เอาเอาช่วงนี้ด้วยเนี่ยล่าสุดเนี่ยทำไม
เออ
ช่วงนี้
ดูดูตาหวาน
อ่าจริงๆเราเราก็ค่อนข้างนอนเยอะพอเรานอนเยอะกินอิ่มเนี่ย
เออ
ด
ผิวก็ฟูแก้มมันก็
ี
อ่า
ฟู เนี่ยครับ เราแค่นอนอิ่มๆเท่านั้นแหละครับ
เออแต่เราเราหวานตั้งแต่กลับจากเกาหลีเลยนะ
พาพี่พูดอย่างนั้นคือคือเราเรียกว่าอะไรเราไปเราไปเที่ยวเกาหลีเราเติมความรักมา
อืม อ๋อ
ไปเติมความสุขนิดความสุขหน่อย
เออ
ไปก็กลับมา
ๆอันนี้ตอบแบบว่าแบบว่า
มาก็เลยตาสว่างขึ้น
อ่า
คือเห็นคือ คนก็บอกว่าเฮ้ยพี่อู๋ตาเพลียๆอะไรอย่างนี้
เออ
อ๋อเหมือนตาตกเหรอเรา
เราก็เลยรู้สึกว่า ไปไหว้พระว่าพระครับแล้วก็เรายื่น reference ให้พระ
ว้า
มันก็อีอ๋อเยอะเลย
ดู ยื่น reference ให้พระดูว่าประมาณนี้ครับเออมันช่วงใต้ตามันไม่มีเลยขอให้มันฟูหลับตาตื่นมาปุ๊บปึ้ง
อ่ะ เออ เออ
ดีเลย
เพราะเธอสัญญากับเขาไว้รอบที่แล้วว่าไปแล้วกลับมาคือจะไม่เปลี่ยน
อ่าใครนะครับ
<laughs> เดี๋ยวรีรีเทค
อาจจะอาจจะอาจจะไม่แน่ใจเรื่องนี้
feedback เป็นไงบ้างครับกลับมาคนชื่นชมไหมหรือคนจำไม่ได้
เออ
จริงๆแล้วอยากหายไปสักพักอยู่ตอนนี้
ทำไมอ่ะก็น่าโอเคนะ
ไม่แต่ว่า จริงเหรอคือจริงๆไปจริงๆสิ่งที่ที่เปลี่ยนผมว่าผมเพราะว่าผมไปดาวเพิ่มมาแล้วผมมันเป็นคนหัวรีบแต่เราไม่ได้ปรึกษาใครด้วยนะผมเห็นในเห็นใน
อ่า
TikTok ว่าไปเกาหลีต้องทำผม
อ่า
ไปเกาหลีต้องทำผม เอางี้
ก็ไปเลย
อ่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึงในชีวิต
อ่า
มันมีผลลัพธ์เหรียญมีสองด้าน
แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆเลย
เธอยังไม่ชินหรือเปล่า
มันมีสองด้านออกหัวกับก้อย
อ๋อ
เราอาจจะออกก้อย
เอ้ยโอเค
โอเคใช่ไหม
โอเค
เออ
วันมัน
หล่อเลยแหละ
มันอาทิตย์มันอาทิตย์กว่าแล้วไงครับ
มันได้อีกลุคนึงไง
อ๋อ
วันแรกก็คือหัวเหมือนอ่า เหมือนเหมือนยีราฟครับ
อ่าหลิมหลิม
ที่ที่ที่หลิมนิดนึงแต่ว่าเพราะว่าผมเป็นคนกะโหลกแบน
มันรีบมันรีบเออ เอออันนี้คือเปลี่ยนทั้งลุคเราด้วยไหมเลยการแต่งตัวของเราแล้วก็
หน้าผม
เฮ้ยไม่ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นเลย
เออ
เขินอะไรก่อน
พอใจไหม
อะไรฮะ
พี่อู๋พอใจไหมกับ
พอใจมัน
เวอร์ชันนี้ของเราหรืออะไร
อาจจะต้องรอสักหกเดือนว่าพรที่เราไปขอมามันมันจะ
พอเอาพอ
มันค่อยๆซึมซับเข้าไป
อ๋อพอพรประสิทธิ์ผลก่อน
รอพรประสิทธิ์ผลก็ตอนนี้พรพรยังเต่งอยู่ครับ พออาจจะยังบวมอยู่นิดนึง
พี่ขออนุญาตถามทำได้มาได้นานยังครับ
อะไรนะครับ
กับเรื่อง
ไปขอพรมาได้นานยัง
ไปขอพรอะไรครับสิบวันครับสิบวัน
เออไปขอพร ตอนนี้มีความกลัวหรือยังมีความแบบ
สิบวันอันนี้ถ้าบอกว่าสิบวันดีขนาดนี้แล้วถ้าคนติดต่อมาผมจะเป็นเอเจนซี่แล้วนะ
โอเคนะเนียนนะ
ผมว่าผมจะเป็นเอเจนซี่แล้วนะ
เออนี่ เออเนียนอยู่นะเอาจริง
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคขอพรไงหมายถึงว่าขอพรเออ
ๆไม่ไปขอไปขอพรแล้วมันได้ผลเร็วขนาดนั้นไง
ได้ได้ได้
พระให้พรเร็วอยู่
ตอนมันดีขึ้นไหมครับสำหรับเราในคำพอได้พรนี้มา
ดีขึ้นเพราะว่าจริงๆอ่า
พี่เขียนข่าวยากแล้วเนี่ย <chuckles>
อยากอยากเล่าให้หมดเหมือนกันแต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าผมอะทำงานหนักอะไรอย่างงี้ตามันแบบว่าแพ้แสงจนแบบไอ้กล้ามเนื้อกระตุกช่วงหนึ่งแฟนคลับเห็นเลยว่าคิ้วผมตุกบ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 ุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยถือโอกาสแล้วกันไปทำอะไรมันให้มันแบบดู
ตัดสินใจไม่นานใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่มัน
ไม่ ไม่คิดไม่ได้คิดเลย
อ๋อ
ก็เลยแบบเออตามันลึกจริงๆอ่ะมันใต้ตามันไม่ไหวแล้วอ่ะใช่
อืม แล้วขอไปยื่นเล็บเป็นใครอ่ะถามได้ปะ
อ่าเป็นเป็นต้าอู่ในในเวอร์ชั่นที่เราดึงเหมยตูเองฮะ
เวอร์ชัน เอ ไอ
เวอร์ชันไม่ไม่ได้ใช้อะไรด้วยมือเลย manual เลยฮะเราว่าหมอทำได้ไหมเราช่วยคนละครึ่งโครงการคนละอุ้ยไม่ใช่หมอพระ
เออ
ฮะ
อุ้ยผิดผิดพระพระครับพระ
ไม่ทันแล้วเว้ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยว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 
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผมก็ดึงของผมแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
อันนี้คือไปแค่อันนี้อันเดียวปะหรือว่ามีทำอะไรเพิ่มเติม Ulthera หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไหนๆไปทั้งทีอะไรเงี้ยไปขอยื่นไปเลยทั้งทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ขนาดนั
เอ้อ
นนิดๆหน่อยๆเขาเขายื่น
เออ
reference เขาไปทำอะไรก็ทำหมด
แล้วคุณออฟโรดว่ายังไงบ้างครับ
ไม่มีใครชินกับผมเลยนะ
โอเคสำหรับเราโอเคนะ
ตอนนี้มันตอนนี้มันมันสักพักนึงแล้วไงแต่เดี๋ยวผมว่าดีขึ้นมัน
เออมันเข้าที่แล้วเนาะ
มันยุคสมัยมันเดี๋ยวนี้ก็คือแบบผมเห็นพี่ป๋อหล่อกว่าผมแล้วอะตอนนี้มันไม่ได้อะเรามองนะพี่ป๋อโอ้โหพี่พี่นี่เหมือนสมัยผมดูพี่แบบคมแฝกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูแลตัวเองผมว่าดีกว่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป
เออ เออ อืม
มันเราได้ส่องกระจกตัวเองในทุกๆวันแล้วมีความมั่นใจในการไปทำอะไรผมว่ามันแค่นั้นแหละไม่ได้เอาไปอวดใครมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใครทำก็ได้ในเมื่อเราเลือกได้เราก็เลือกดีกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตได้ก็โอเคละ
อ่า แสดงว่า happy เลยกับนี้พร้อมรับงาน
แฮป happy พร้อมรับงานสุดๆ
มีถือเขาเรียกว่าถือคงถือเคสถือหัวหงหัวเฮงไหมแบบเปิดรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนไปเขาก็ต้องมีการดูดวงดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
โอ้ผมว่าเรื่องเรื่องดวงเนี่ยผมว่าก็ผมก็กะอยู่ครับ
เออแต่ว่าไม่ทันแล้ว
ผม ผมกะว่าจะเปิดอีกบริษัทหนึ่งครับตู่อาเก็บเงินจำกัดครับเพราะว่าตอนนี้รับทรัพย์ไม่จำกัดแล้วลืมไปเลยมันใช้ไม่จำกัดเหมือนกัน
เอา <laughs> อ๋อ
ใช่มันมีค่าใช้จ่ายเยอะ expense เยอะอันนี้ก็พาคุณแม่กับหลานแล้วก็พี่สาวไปเที่ยวด้วย
อ๋อ ไปเที่ยวด้วยก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไป
ไปกัน
reference reference ก็ได้สิ่งดีกลับ
ใช
ขอข่อขอ
มา
คุณแม่คุณแม่เกือบไหว้พระเหมือนกันแล้วฮะคุณแม่เกือบไหว้พระเรา
<laughs> เพราะว่าโดนแรงดึงดูดเหรอ
เราบอกว่าเออใจเย็นนะเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวคุณแม่
เออ
ใช่
จะรอผลพรจากอูก่อนว่าเป็นยังไง
ไม่แต่เราเราก็ฉีดยาเขานะแต่ว่าเขาแบบว่าเอ้ยอ่า
เรียวรอบหน้า
อ๋อแสดงแสดงว่าแม่ไม่กลัวอะไรเลยใช่ปะ
ผมว่าเขากลัวถ้าไม่กลัวเรียบร้อยแล้ว
เออได้ครับอ่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับพี่ลูกขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
มองตรงก่อน
ต้องนี้ต่อครับตรงนี้นะหนึ่งสองสามครับ
โอเคอ่ะอยู่ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อยไม่ไม่ต้องบิดเยอะเพราะว่าแสงตกโอเค
อู่ทำมาแค่สองทีก็คือแต่งแต่งหน้าได้เลยเหรอ
สิบกว่าวันเองครับ
เนียนอยู่นะ แต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ชินหน้าตัวเอง
ใช่ผมไม่ชินหน้าตัวเองเลย
แต่งคือกับฉันไปรอบที่แล้ว
ความตี๋ไงเราได้ เขาบอกว่าหน้าเหมือนพี่บีมาก เขารุ่นพี่นางเหมือนกัน
พี่บี้เหรอครับ
เออ
เค พี เอ็น เหรอครับ
ใช่ คล้ายๆนะ
แบบนึกสิอย่าเพิ่งไหนขำสิ
หมอเดียวกัน
โอเคจบแล้ว ไม่พระองค์เดียวกัน
หลวงพี่หลวงพี่
นับถือศาสนาเดียวกันครับ
เอ อ
Ladies and gentlemen,
เขาทำตาม
แสดงว่าฉันมองค่ะ
the TATLER BEST Award is about to begin. The TATLER BEST Award is about to begin.
โอ้ก็พี่หน่อย
Please proceed to main hall.
แกหล่อ ขึ้นแกต้องมั่นใจตัว
Please proceed to main hall.
ขอบคุณครับบ๊ายบา
เอง
We are not allowed to bring food and
ย
หล่อจริง
drink inside the hall.